สวัสดีครับ FC สิงห์นะครับวันนี้เรามาชมกันอีกหนึ่งองค์นะครับวันนี้ผมนำสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับที่เป็นสากลนิยมนะครับ สำหรับองค์นี้เนี่ยพิมพ์เป็นสากลนิยมมวลสารครบความเก่าธรรมชาติได้นะครับขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะครับเพื่อนจำพิมพ์แม่นๆนะครับนี่คือสมเด็จวัดระฆังนะครับเป็นพระหนึ่งองค์ที่ดูง่ายนะครับเดี๋ยววันหลังเนี่ยมีโอกาสจะนำมาไลฟ์สดยาวๆให้ชมกันนะครับวันนี้เรามาชม กันเขาเรียกว่าพอเป็นน้ำจิ้มกันนะครับไปเราไปชมเดี๋ยวสิงห์ลงกล้องเล็กให้ดูหน่อยหนึ่งนะครับว่าพระองค์นี้เนี่ย เนื้อในเนี่ยเป็นยังไง โอ้โหเนื้อวัดระฆังเพื่อนดูนะครับดูเนื้อของวัดระฆัง เนื้อทั้งมวลสาร เห็นไหมครับคราบสีดำๆนั่นคือคราบของที่เป็นก้อนๆนะครับที่เพื่อนเห็นอยู่เนี่ยอันนี้คือว่านนะครับว่าน108ว่านต่างๆที่หลวงปู่ใส่ลงไปเนื้อเนี่ยหนึกนุ่มมากๆได้ใจมากๆครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนิดหนึ่ง ด้านหลังดูเนื้อดิครับเนื้อเป็นก้อนๆเป็นจ้ำๆนะครับอย่างที่ผมบอกครับว่าวัดระฆังเนื้อต้องเป็นโซนแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเนื้อหนึกนุ่มเดี๋ยวเราดูด้านข้างกันนิดนึง มวลสารทั้งนั้นเลยนะครับนี่ ครับเวลาเราดูสมเด็จพระระฆังเนี่ยเพื่อนนะครับเห็นไหมซุ้มหวายพาซีกเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนนะครับว่าเอียงไปทางด้านซ้ายมือขึ้นจากด้านขวามือของพระเห็นไหมครับแล้วเอียงมาทางซ้ายมือครับเขาเรียกว่านี่คือสมเด็จวัดระฆังนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ นะครับ จำพิมพ์แม่นๆเพื่อนๆถ้าพิมพ์ได้เนี่ยมวลสารจะตามมาแล้วความเก่าธรรมชาติจะได้เนี่ยซุ้มหวายพาซีกเพื่อนเห็นไหมครับจะขึ้นจากด้านขวามือและเอียงมาด้านซ้ายมือ แล้วมีเส้นบังคับแม่พิมพ์ตัดนะครับด้านบนเนี่ยจะชิดเกือบนี่เลยไหมตัดขอบบังคับแม่พิมพ์นะครับเนี่ยเป็นเส้นบังคับแม่พิมพ์บางองค์ที่กดชัดเราก็จะเห็นชัดนะครับแล้วนี่คือสมเด็จพระระฆังนะครับเป็นพระแท้ที่ดูง่ายอีกหนึ่งองค์องค์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม เป็นพิมพ์ A นะครับที่สวยงามความหนาองค์นี้กำลังดีเลยนะครับเป็นการ กดด้วยมือแน่นอนไม่ได้กดจากบล็อกแม่พิมพ์นะครับเป็นเพราะเป็นพระยุคกลางนะครับแล้วนี่คือสมเด็จพระระฆังนะครับ ราคาก็หลายล้านนะครับสำหรับหลายๆท่านที่กำลังศึกษาถ้าเชื่อแนวทางของผมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วเข้าไปติดตามช่องทางของ YouTube นะครับเราจะมีการไลฟ์สดกันสิงห์สุพรรณ15นะครับสวัสดีครับ